ยินดีต้อนรับสู่ Soccer News Podcast รายการที่จะเจาะลึกทุกเรื่องราวในวงการฟุตบอลที่คุณต้องรู้ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจจากทีม Liverpool ที่กำลังอยู่ในช่วงปรับทีมครั้งใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อต ตลอดซัมเมอร์นี้ Liverpool ทำเงินจากการขายนักเตะได้เกือบ สองร้อย ล้านปอนด์ โดย สอง ดีลใหญ่คือการปล่อยลุยส์บีแอสไปให้ไบเยิร์นมิวนิกและดาร์วินนูนเยสที่ย้ายไปอัลฮิลาลในซาอุ ส่วนฝั่งการซื้อนั้นก็บ้าคลั่งไม่แพ้กัน ใช้เงินเกิน สามร้อย ล้านปอนด์ไปกับนักเตะใหม่อย่างฟลอเรียนเวียตส์ ฮูโกเอกิทิเก้ และเจเรมี่พริมปอง แต่ถึงจะเสริมทัพใหญ่ Liverpool ก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่อาจจะต้องเก็บกระเป๋าออกจากถิ่นแอนฟิลด์ก่อนตลาดปิดในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ ล่าสุด The Athletic ได้ระบุชื่อ ห้า นักเตะที่มีโอกาสย้ายทีมสูง มาดูกันครับว่ามีใครบ้าง ฮาวิเอลเลียตดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีที่มีโอกาสลงสนามน้อยลงเรื่อยๆ หลังการมาของฟลอเรียนเวียสทำให้เขาตกเป็นข่าวกับอาร์เบไลป์ซิก แต่ดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ไลป์ซิกอาจจะต้องขายชาบี้ซิมมอนส์ไปให้โชชี่ซะก่อน คอสตาสซิมิกาส แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่หลุดจากทีมชุดใหญ่หลังการมาของมิลอสเคอร์เคส และตกไปเป็นตัวเลือกอันดับ สาม Liverpool พร้อมปล่อยยืมหรือขายขาด โดยก่อนหน้านี้มีนอตติงแฮมฟอเรสต์ ลีดส์ และลิวให้ความสนใจ ลุยส์ คูมาส กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเวลส์วัย สิบเก้า ปี ที่ทำผลงานโดดเด่นกับสโต๊กเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งมีหลายทีมตามจีบอยู่ ทั้งจากแชมเปี้ยนชิพและสโมสรดังในสเปนอย่างเซบียา เจมส์แมคคอนนอน กองกลางวัย ยี่สิบ ปีที่ลงเล่นชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสาม นัด และเตรียมต่อสัญญายาระยะยาวกับ Liverpool แต่ก็มีแผนปล่อยยืมเพื่อหาประสบการณ์ โดยมีหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพให้ความสนใจ เคทกอร์ดัน ปีกวัย ยี่สิบ ปีที่สถานการณ์ซับซ้อนกว่าเพื่อนๆหลายคน ซึ่งมีหลายทีมทั้งในอังกฤษและยุโรปอยากได้ตัวไปร่วมทีม โดยเฉพาะสวอนซีซิตี้ที่กำลังหาตัวริมเส้นรายใหม่อย่างจริงจัง และทั้งหมดนี้คือ ห้า แข้ง Liverpool ที่อาจอำลาทีมก่อนตลาดปิด ต้องบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญในการสร้างทีมใหม่ของอาร์เน่สล็อตที่เลือกที่จะทุ่มเงินเสริมทัพ แต่ก็ต้องแลกมากับการโละนักเตะบางส่วนออกไปเพื่อความสมดุล แล้วคุณล่ะครับคิดว่า Liverpool ตัดสินใจถูกหรือเปล่ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในซัมเมอร์นี้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ